ฟังธรรมกัน พระสูตรสักครู่นะอนัตตลกนสูตรนะ ก็เป็นพระสูตรที่ พุทธเจ้าตรัสให้กับนะ ปัญจวัคคีย์นะครับนะ นะ หลังจากที่ตรัสพระสูตรธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแล้วนะ พุทธเจ้าก็ตรัสนะพระสูตร นี้ต่อนะเพื่อความเพื่อลดการยึดมั่นถือมั่นนะครับนะ ในอัตตาตัวตนของปัญจวัคคีย์นะครับนะ นะ นะก็เป็นพระสูตรที่ ยาวนะครับพูดถึงเรื่องอะไรสักครู่นี้ ของไม่เที่ยง ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นไง ก็ไม่เที่ยงนะไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับนะ นะก็เป็นพระสูตรหนึ่งที่นะ ทำให้ ได้เข้าใจว่า ไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้นะครับนะ นะบ่มีอย่างเที่ยงนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะครับนะ นะ มันยึดบ่ได้มันบ่ได้นะ นะ หลวงพ่อเทียนบอกว่านะ นะชั่วก็ไม่เอาดีก็ไม่เอา <laughs> ดีก็บ่เอานะนะ เนี่ย มาเข้าวัดนะ รักษาศีล ชั่วก็ไม่เอาดีก็ไม่เอา นะไม่เอานะ นะ มีคนเคยถามบอกว่า คือพากันไปวัดแท้ ไปแล้วได้ยัง มีคนถามบอก <laughs> คือบวชอยู่โดนแท้เนี่ยมาทุกคนนี่ยังถามอยู่ได้ อาจารย์ไปพบเพื่อน เมื่อ <laughs> วันสองวันที่ผ่านมานี้ บวชนานยัง จะบวชอีกนานไหม <laughs> บวชแล้วได้อะไรวะ <laughs> นะ ก็เป็นคำถาม นี่ก็เป็นคำถามคลาสสิกอยู่ ได้อะไร นะ คำถามนี้ก็ไม่ถูกถามแต่ในวันนี้หรอกนะ นะ นะ ขนาดในสมัยพุทธกาลก็ นะพุทธเจ้าก็ถูกถามนะพระสาวกก็ถูกถามนะ พระยสกุลบุตรนะนะเป็นนะ ลูกมหาเศรษฐีนะ ออกติดตามพุทธเจ้านะ คนก็สงสัยว่า โอ้เพิ่นรวยปั่นนี่ นะ ยังไปบวช แล้วก็พาบริวาร หลายหลายไปบวช พวกพราหมณ์ มองดูพระยสะก็บอกว่า ไปบวชแล้วได้อะไรนะมันต้องได้อะไรแน่ๆเลย <laughs> ต้องได้อะไรแน่ๆเลยนะ พระรัฐบาลก็เหมือนกันนะ รัฐปาตะหรือรัฐบาลเนี่ยนะ ก็เป็นคนอันมีจะกินเหมือนกันนะ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะ ก็ออกไปบวช ติดตามพุทธเจ้า เป็นคำถามเดียวกันอีก <laughs> เขาก็สงสัย ว่าทำไม ท่านรัฐปาตะรัฐปาตะหรือรัฐบาลเนี่ย ละทิ้งทรัพย์สินเงินทอง ออกบวชติดตามพุทธเจ้า ก็ไปถามคำถามนี้ กับท่านรัฐบาลอีก เนี่ย <laughs> แล้ววันหนึ่ง ก็มีพราหมณ์คนหนึ่ง มาถามพุทธเจ้าว่า ที่ท่านละทิ้งพระราชวังมาละทิ้ง ทรัพย์สินเงินทองมานี่ออกมาบวชนี่ บวชแล้วได้อะไร <laughs> ได้อะไร พุทธเจ้าตอบว่าไงรู้ไหม ได้อะไร ฮะ พุทธเจ้าบอกไม่ได้อะไรเลย <laughs> บวชแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ เนี่ย ยาย กุลกับยายเทียนพากัน มาทำวัดทุกมื้อทุกมื้อ ว่า รักษาศีล ถูกพระถูกพระพ่อมยกเว้นพระที่แล้วแต่ <laughs> พระที่แล้วเนี่ย บ้านหมุนน่ะ <laughs> มาย่างมาบ่ได้ <laughs> บ้านมันหมุนนะ นะ มาวัดแล้วได้อย่างน้อนะ พุทธเจ้าก็ตอบพราหมณ์คนนั้นว่า เราไม่ได้อะไรเลย นะ เรารู้แต่ว่า นะ เรา เราไม่ได้อะไรเลยแต่เรารู้ว่าเราเสียอะไรไปบ้าง ละอะไรไปบ้างได้บ้างนะพุทธเจ้าก็ตอบแบบนี้ นะ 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 แต่เรารู้ว่าอะไรเนี่ยที่หายไปจากเราไปบ้าง นะอะไรที่หายไปจากเราบ้างนะ พุทธเจ้าก็ เทศให้ฟังยาวเลยว่านะตั้งแต่พระองค์มาบวชนี่ หลายสิ่งหลายอย่าง ได้หายจากพระองค์ไป <laughs> อย่างแน่ล่ะ ได้หายจากเราไป
โลภโกรธหลงครับ
โอ้ นะนะ เราก็รู้ว่านะ ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยนะ หายจากเราไป นะแล้วเราก็ละมันได้นะ นะ ความที่เรามีทิฏฐิมานะเนี่ย เคยเป็นเนี่ย ลูกกษัตริย์นะ เคยถือตัวถือตนเนี่ย สิ่งนี้ เป็นไงเคยหยิ่งยโสนะ มันก็หายจากเราไปนะพุทธเจ้าบอกนะ แต่ก่อนคิดว่า ตัวเองเป็นคนแน่เป็นคนเก่งนะ นะ ความมี มานะถือตัวนี่นะ สิ่งเหล่านี้ก็หายไปนะ บางครั้งนะ พุทธเจ้าก็บอกว่านะ ความกังวลความไม่สบายใจความเศร้าความท้อแท้ เราก็รู้ว่า สิ่งนี้ก็หายจากเราไปด้วยนะ พุทธเจ้าก็อธิบายหลายอย่างนะ จนมาถึงคำว่า จนกระทั่งเราพบว่านะ อวิชชาหรือความไม่รู้นะ นะ ที่เป็นตัวปิดกั้นปัญญาเรานี่นะ มันก็หายไปด้วยนะ หายไปด้วยนะพุทธเจ้าอธิบายสิ่งนี้ให้ให้พราหมณ์ท่านนั้นฟัง นะครับนะ นะ เพราะเนี่ยเขาก็ ยกตัวอย่างเรื่องนี้ให้ฟังนิดเดียวก็ ให้เขากลับมาถามตัวเองคือกันว่า เขามาวัดนี่เขาได้อีหยัง เขาได้อีหยังนะ นะเพราะว่าเขา มีทิฏฐิมานะหลายขึ้น นะ บ่นะ หรือว่า นะ เฮามี เฮาสามารถละวางอย่างได้หลายขึ้นบ่หรือว่ายึดมั่นถือมั่นขึ้นว่านะ เป็นไดเฮาเป็น คนถือศีล เป็น คนวัด เป็นได เป็นนักปฏิบัติธรรม เป็นได นั่งยืดโตได้ ย่างไปใส่มาใส่ นี่ก็บ่ถึกนะนะนะ นะ ถ้า อยู่วัดโดนมาวัดโดน แห้ง ยึดมั่นถือมั่นนะในสิ่งที่ เป็นอยู่นี่หลายขึ้นหลายขึ้นพูดถึงว่าอัตตาตัวตนของนักปฏิบัติก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ อันนี้ก็มาผิดทางแล้วนะครับมาผิดทางนะ หลวงพ่อท่าน ท่านพุทธทาสได้แนะนำไว้ว่านะ หลักในการพิจารณาว่าเรามาปฏิบัติธรรมแล้ว นะ นะเรามาถูกทิศถูกทางหรือเปล่าเนี่ยนะ หลวงพ่อท่านก็ เอาหลักการพิจารณา ธรรมะของพุทธเจ้านะแปดข้อนี่เนี่ย ให้เราลองมาพิจารณาตัวเองดู นะ ว่าถ้ามา รักษาศีลปฏิบัติธรรมแล้วหนึ่ง นะ การปฏิบัติของเรานี่ถ้าเป็นไปเพื่อความกำหนัดยอมใจ อันนี้ แสดงว่าไม่ถูกแล้วนะครับนะ นะ มาเป็นไปเพื่อความกำหนัดยอมใจแปลว่ายัง แปลว่ายังแม่เบียง นะ ก็มาสนองเนี่ย ความกำหนัดของเราหรือความอยาก เนี่ยหรือเนี่ยมาสนองเนี่ยกิเลสของเราตัณหาของเรานะ นะ ให้มันมีอัตตาตัวตนมากขึ้นเนี่ยนี่บ่แม่นแล้วนะบ่ถูกนะครับนะนะเนี่ย แต่ต้องเป็นไปเพื่ออะไร เพื่อให้ความกำหนัดยอมใจ สิ่งเหล่านี้มันคลายไปนะมันคลายไปนะ ที่พระอาจารย์ถาม หลายๆครั้งว่า เป็นไง ยกมือหรือปฏิบัติหรือมาเข้าวัดเนี่ย มันเบาโตขึ้นบ่ <laughs> นะ นะ เบาใจขึ้นบ่เนี่ยอันนี้นะ ถ้าลางคนเนี่ย ยังอุกอยู่ หรือว่ายัง บ่ขายบ่เบาอันนี้มาผิดทางแล้วนะนะนี่ก็หลัก พิจารณาง่ายๆเลยคือว่าเออมันต้องเบาใจเบากายขึ้นนะปล่อยวางต่างๆได้มากขึ้นนะอันนี้อันนี้คือถึงถึงจะมาถูกทางนะครับนะนะ เนี่ยเป็นไปเพื่อการประกอบทุกข์ไหม นะ ถ้ายิ่งมาเลย ความทุกข์ยิ่งหลายขึ้นอันนี้ก็บ่ถูกแล้วนะนะบ่ถูกได้นะ ทุกทุกกายก็ดีทุกใจก็ดีนี่บ่ถูกนะแต่ถ้ามาแล้วความทุกข์เขาหน่อยลงเบาลงคลายลงอันนี้แสดงว่ามาถูกทางนะมาถูกทางนะ เป็นไปเพื่อการนะสะสมกองกิเลสนะ หรือเปล่า นะ ลองซ้อมเบิ่งตัวเองมึงดูนะว่าการมาวัดเฮาการปฏิบัติธรรมเฮาเนี่ยเป็นไปเพื่อสิ่งเหล่านี้บ่นะครับนะ เป็นไปเพื่อ ความไม่สันโดษหรือไม่ เป็นไปเพื่อความคลุกคลี ตีโมงหรือบ่ เป็นไปเพื่อความเกียจค้าน ใช่ไหมหรือเป็นไปเพื่อความเลี้ยงยากไหม นี่หลวงพ่อท่านพุทธทาสท่าน นะ แนะนำไว้แปดประการด้วยกัน นะ ลอง พิจารณาตัวเองเบิ่งดูว่า เฮามารักษาศีลแล้วนะ จิตตั้งต้นเราเป็นไปเพื่อสิ่งเหล่านี้ไหม เหมือนกับ ความตั้งใจของการมาบวช เป็นพระเป็นเณร จิตตั้งต้นเรา เป็นไปแบบนี้ไหม โอ้ขี่ข้านเหตุงานไปบวชดีกว่า นี่นี่เป็นไปเพื่อความเกียจคร้านไหมเนี่ยโอ้ ขี่ข้านเหตุงานขี่ข้านปากกับลูกกับหลาน นะ <laughs> ขี่ข้านนั่น อันนั้นอันนี้ มาวัดดีกว่า <laughs> หรือว่า อย่างอีก โอ้อยู่วัดคนหลายหมู่หลาย นะ ไปวัดด้วยดีได้นั่งเว้ากัน นะเสวนา คุกคีตีมง นะ เป็นไปเพื่อการคุกคีหรือเปล่านะ หรือเป็นไปเพื่อ ความสันโดษ ความสันโดษเป็นนั่นแหละ อันนี้บ่ได้หมายความว่าเฮาเว้ากันบ่ได้หรือว่าเฮาเฮ็ดหยังนำกันบ่ได้บ่แม่นเด้ นะอันนี้เป็นสภาวะด้านในนะ ความสันโดษของเราเนี่ย เฮาอยู่คนเดียว ได้บ่หรืออยู่หลายคนได้บ่นะ สภาวะในด้านในเราจะตอบตัวเองได้ นะ ถ้าเราเนี่ยมีจิตที่สันโดษนะนะ อยู่หลายคนเนี่ย จิตใจเราก็จะไม่หงุดหงิดนะเราก็เหมือนอยู่คนเดียวเงียบๆสภาวะเราก็จะนะนะเป็นสภาวะที่สันโดษนะ สอมเบิงนะนะบางคนนี่นะ เขามูเขาพวกว่าได้ เป็นไง อยู่น้ำคนหลายๆแล้วใจให้รวดเป็นบ่ อยู่น้ำคนหลายๆแล้ว นะ มันชื่อหนหวย เนี่ย อันนี้นี่แสดงว่า บ่ค่อยถือทางเท่าไหร่นะ <laughs> บ่ค่อยถือทางเท่าไหร่ ซ้อมเบิ่งบ่ ซ้อมเบิ่งใจเขาบอกว่าโอ้อยู่น้ำมูลน้ำพวกหลายแล้วโอ้กูหนหวยอะไร อยู่บ่ได้ ต้องนะ ปลีกไปอยู่คนเดียวหรือว่าแยกจาก คนอื่นไปนะ อันนี้ก็ ไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ก็นะ ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่นะ นะ นักปฏิบัติธรรมหรือว่าพวกเราเป็นเนี่ยภาวนาเนี่ยอยู่หลายคนเขาก็อยู่ได้นะอยู่เงียบๆนะนะ จิตเขาจะบ่หนหวยบ่หงุดหงิดนะ เพราะว่าอยู่หลายคนเนี่ย เราก็เหมือนอยู่คนเดียวสงบสงบได้นะนะ อยู่คนเดียวเราก็เหมือนอยู่หลายคนได้นะ จะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองจำลองดูว่านะถ้าในวัดเนี่ย สมาชิกเรามีแค่นี้นะ นะถ้าเขายังหนหวยต่อกันและกันหรือว่า <laughs> อยู่นุ่งกันยาก โอ้เขาสิไปอยู่ในโลกได้หรือ อยู่ในโลกก็ยากเด้ อยู่ในสังคมในโลกคนแห่งหลายกว่านี้นะคนแห่ง แตกต่างหลายกว่านี้ก็ยากอีกนะ อันนี้เนี่ย ไม่ได้พูดถึงแต่ พวกเราเด้ พระเณรเหมือนกันนี่อยู่วัดดนๆนี่ ออกไปอยู่ในโลกยากแล้ว เฮ็ดจังไดบัดนี้ ไปอยู่ไสก็ไปอยู่บ่ได้ เนี่ยมุด มุดอยู่ในป่าได้อย่างเดียวแล้ว นะอันนี้ก็ยก เจ็ดแปดข้อนะ มาให้พวกเราเนี่ยพิจารณานะธรรมะนะดู ว่า เป็นไปเพื่อสิ่งเหล่านี้หรือไม่ นะ อันนี้เป็นหลักที่พุทธเจ้าตรัสไว้นะว่า หลักง่ายๆเลยในการพิจารณาว่าอันไหนเป็นธรรมะของพุทธเจ้าหรือไหนไม่ใช่ธรรมะของพุทธเจ้านะนะ มีคนมาถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเป็นคำสอนพุทธเจ้าอันไหนไม่ใช่คำสอนพุทธเจ้า นะ นะง่ายๆเลยนี่แหละนะนะ ถ้าคำสอนใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อการคลายกำหนัดนะการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะอันนี้เป็นคำสอนที่นะของพุทธเจ้าแน่นอนนะคำสอนใดก็ตามเนี่ยที่เป็นนะ ไปเพื่อการละกิเลสนะไม่ได้สะสมกิเลสนะอันนี้ก็เป็นไปตามที่พุทธเจ้าได้สอนไว้แน่นอนเนี่ยเราตัดสินได้ง่ายๆนะ นี่นะ คำสอนเหล่านี้เหมือนกันเนี่ยครูบาอาจารย์เทศอยู่ถ้าเป็นไปเพื่อการสะสมกิเลสเป็นไปเพื่อการยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ละนะเอาง่ายๆเลยนะเราแยกแยะให้ถูกตัดสินให้ได้นะ นะตัวเราเหมือนกันเนี่ยมารักษาศีลเนี่ยศีลอุโบสถศีลนี้เท่าไหร่แล้วรู้ไหมเนี่ย ศีลที่เท่าไหร่เนี่ย แปดเจ็ดแปด <laughs> นะใกล้สิหมดแล้วเด้นะนะ เขามาจากเทื่อสิบสองเทื่อเด็
สามครับ
สิบสองสิบสามเทื่อนะก็ออกพรรษาแปดเก้าสิบเอ็ด เนี่ย อีกสามสี่เทื่อเท่านั้นเด้ ฮะ <laughs> ก็จะออกพรรษาแล้วนะนะ มาเกินครึ่งทางแล้วนะ ก็ กลับมาซ้อมเบิ่งตัวเองกลับมาพิจารณาตัวเองดูนะว่าโอ้เฮามา ฮอดมื้อนี้แล้ว ใจเฮาเป็นจังไดเนาะ คลายลงบ่ หรือว่าหนักคือเก่า นะ นะ แล้ว เฮาฟังเฮาปฏิบัติน้ำเพิ่น เป็นไดเนาะเนี่ยลองซ้อมเบิ่งตัวเองดูนะคือสิ่งเหล่านี้ซ้อมเบิ่งสภาวะเห็นสภาวะด้านไหนบ่ต้องเข้าใจก็ได้นะหมายถึงว่านะฟังอย่างบ่เข้าใจน้ำเพิ่นเลยอ่านหนังสือก็บ่ได้สวดมนต์ก็บ่ทันบ่แม่นอันนี้เป็นเพียงรูปแบบนะนะรูปแบบเฉยๆนะ แต่ผลลัพธ์ด้านในเป็นสิ่งสำคัญนะ ผลลัพธ์ด้านในเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสภาวะในสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือสภาวะธรรมนะให้เราลองดูที่นะ ลองดูว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในจิตในใจตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนนะ นะเป็นไปเพื่อสิ่งเหล่านี้ไหมนะถ้าเป็นไปเพื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ย เฮามาถือทิศถือทางแล้วนะนะถือทิศถือทางแล้วถึงแม้จะอธิบายบ่ได้ อาจารย์ถามอย่างสันสันตอบบ่ได้จักอย่าง บ่เป็นหยัง เห็นบ่ แต่ว่า แต่จัก เป็นยังไงสันหูอยู่ว่าโอ้ มาอยู่วัดแล้ว ความทุกข์หน่อยลงนะ ความกังวลหน่อยลง นะหรือว่า อันนั้นอันนี้มันเบาลง อันนี้อันนี้ใส่ได้แล้วนะใส่ได้แล้วแม่นะครับนะนะวันที่สิบเอ็ดเนี่ยกันยายนที่จะถึงนี้ นะ ก็มีกลุ่มผู้สูงอายุนะ จากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ได้นะ ชิมาวัดเฮานะ จะมาอบรมนะผู้สูงอายุที่วัดเรานะ ก็ให้ ครูบาอาจารย์ได้ นะ ช่วยชี้ช่วยนะช่วยสอนนะ นะถ้าใครว่าง นะเรียนเชิญมานำกันได้นะ นะกลุ่มผู้สูงอายุนะแปดสิบท่านจะมาจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์เนี่ย นะเราจะได้มาแบ่งปันกันแล้วก็ มาเป็นหมู่เป็นมิตรกันนะ เบิ่งมาเบิ่งวัดดาวเรืองแล้วก็มาเบิ่งพ่อออกแม่ออกนะครับ นะ นะโรงเรียนผู้สูงอายุนะ จะมาอบรมที่วัดเรานะครับนะ พวกเราก็นะมาร่วมกันต้อนรับนะครับนะ วันที่สิบเอ็ดกันยาสิบสอง สิบสามแล้วก็ไปเชียงคานเนาะนะไปเชียงคานนะ เนี่ยวันนี้ก็ปลายเดือนแล้วนะครับนะนะก็ หมดเดือนอีกแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันวันเวลาก็ผ่านไปแวบไปแวบไปแวบนะนะ เนี่ย เนี่ยวันเวลามันก็จะกลืนกินเราไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ย นะ ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายนะครับนะ
เพิ่นสิมาเวลาเท่าใดพระอาจารย์
แล้วก็ มาแต่เช้าเลยนะมาอยู่เต็มวันเลยนะครับ นะ มาถึงนี่ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับนะ ก็จะอยู่กับเราจนถึงบ่ายสองบ่ายสามนะครับนะ เดี๋ยว รายละเอียดแล้วค่อยคุยกันอีกทีนึงนะ ก็อนุโมทนาบุญกับโยมพ่อโยมแม่นะครับนะที่ตั้งใจมา รักษาศีลอุโบสถนะ แล้วก็ขอให้ความตั้งใจดีอันนี้นะจะเป็นจิตตั้งต้นเนี่ยนำพาพวกเรานั้นไปสู่ทางพ้นทุกข์ทุกทุกท่านเถิดนะครับ